สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากวิ่งเสร็จนะครับก็มา สุด หาดป่าตองนะครับ ด้านนี้เขามี ท่าจอดเรือนะครับ ท่าจอดเรือ คือก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือหลังเปิดประเทศหลัง เปิดประเทศช่วงโควิดนะครับ เริ่มซาละนะครับ เปิดประเทศก็ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาโดยเฉพาะพวกเรือสำราญอะไรต่างๆ แล้วก็เรือส่วนตัวนะครับ ตรงที่ป่าตองนะครับ มี ท่าเทียบเรือด้วยนะครับ เนี่ยครับ เรือสำราญที่มาจากต่างประเทศมาจากสิงคโปร์นะครับ เขาก็จะ มาที่นี่นะครับ แล้วก็ ถ้าลงเที่ยวตรงป่าตองก็ จะมา ขึ้น ที่นี่นะครับ ตรงนั้นก็มีเรือส่วนตัวด้วยนะครับ หลังข้างด้านหลังเรือไม้เนี่ยนะครับ มีเรือส่วนตัว เอาง่ายๆก็คือ กลางคืน มาเดินเล่นหาอะไรกิน ในป่าตอง นะครับ หรือจะพักบนบก นะครับ แล้วก็พร้อมเดินทางก็ลงที่ ท่าเรือนี้ นะครับ แล้วก็มุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางต่อไป สำหรับใครที่ จะเอาเรือส่วนตัวมามาเที่ยวป่าตองก็ เชิญด้านนี้เลยนะครับ เรือไม้นี่ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาเขาจะพาไปเที่ยวที่ไหน ในความคิดผมนะ น่าจะพาไป Freedom Beach เพราะ Freedom Beach เนี่ย คือหาดที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ ล่องเรือไปด้านเนี้ย ก็จะเจอ Freedom Beach คิดว่าน่าจะพาไปเที่ยว Freedom Beach นะครับ แต่กลางคืนนะ กลางคืนก็มีแบบว่าไฟสีเขียวๆตรงเส้นขอบฟ้า คือ เหมือนแบบ ตกหมึกอะ ก็ไม่แน่ใจ ลองหาข้อมูลดูนะครับ <laughs> พอดีมาเจอก็เลย ถ่ายมาให้ดูบรรยากาศ อ่า ขออภัยด้วยนะครับ มืออาจจะสั่นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งวิ่งเสร็จ เห็นอะไรน่าสนใจก็เลย ถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับ บรรยากาศ ป่าตองยามเช้า เมื่อคืนฝนตกนะครับ เช้าๆมาก็มีคนมาวิ่งเล่นเนาะ ออกกำลังกาย เดินเล่น วิ่งเล่น วิ่งออกกำลังกาย คือคนไม่เยอะดีนะครับ แล้วก็ไม่วุ่นวาย เพราะว่าตอนนี้ป่าตองกลับมาเป็นปกติแล้ว ช่วงกลางวันนี้หาดนี้เต็มไปด้วยคนนะครับ ส่วนมากก็เป็นฝรั่งเนาะ เพราะว่าคนจีนยังไม่ค่อยมากัน ถ้าเกิดคนจีนมาอีกผมว่าแน่นกว่านี้นะครับ เพราะเคยมาช่วงที่คนจีนมา โอ้โห ดีเลยนะครับ กระตุ้นเศรษฐกิจบ้านเรานะครับ เพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่พึ่งพาการท่องเที่ยวนะครับ ถ้ามีนักท่องเที่ยวก็ทำให้เงินสะพัด มีเงินไหลเวียนเนาะ เราก็ได้กินได้ใช้จากเงินเหล่านี้นะครับ เงินก็หมุนไปให้กับทุกคนนะครับ พอปิดประเทศนะครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็ลำบากนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ